สวัสดีครับพี่น้องปองกกพี่น้องปองไปมือนี้มาในช่องเสี่ยอ๊อกเพชรลำเพลิน คือเก่าเหมือนเดิม มันเหยียบยังอยู่อะบอด
บ่ถึงคือเก่า สายแลนสายแลน ที่พาเฮ็ดระบบอินเทอร์เน็ต
โอ้
ความเร็วสูงสุด
เออ นี่ ครับพี่น้องบรรยากาศ <coughs> ในสำนักงาน ช่วง ค่ำๆนะครับ ไทยให้พี่ให้น้องเบิ้งนะครับ กับบรรยากาศนะครับ นี่ครับ บรรยากาศในสำนักงาน นะครับพี่น้อง โอ้ย ก๋วยเตี๋ยว แม่ปวง นี่ครับ กำลังสิไล่ครับพี่น้อง กำลังจะเข้าไล่
บ่คือค่ะมันมีจังหวะการกดและมือคนบวกคน
นี่ก๋วยเตี๋ยวแม่ปวง นี่พี่น้อง เข้าไล่นะครับ กำลังเตรียมไล่สด นี่ โอ้ยนี่ครับเชียงไล่ นะครับอันนี้ก็บรรยากาศอยู่นี่ นะครับ ถ่ายพี่น้องเบิ่งกับบรรยากาศพี่น้อง
เอาน้ำแข็งเปล่าเจ้าบอลน้ำเปล่า เอาน้ำแข็งเปล่าแก้ว
บ่ใส่ได้ใส่หลายจ้าข้อบ่แห้ง
ขวดนึงแล้วก็น้ำแดงขวดน้อยขวดนึง
นี่
บ่ได้ใส่หลายข้อบ่แห้ง
ก็ทั้งสองคนแล้วสิ
แล้วก็น้ำเปล่าสี่ขวดเอ้ยน้ำเปล่าห้าขวดเลย
เอามันหลายอยู่ดิอันนี้หันอันนี้อยู่เครื่องหออยู่ไหมเก่า
น้ำเปล่าเด้อน้ำเปล่าคาราบาวน่ะเด้อ
ท้ายไปกันเลย
เอาก็หน่อยเถอะ
นี่ครับกับบรรยากาศพี่น้อง
เอาของเจ้าเหรอ
กินข้าวแล้วบ่แม่
โอ้ยถ่ายกินน้ำข้นมันไม่ได้กินดอกว่างว่างแน่
นั่น
มาทำท่าถามจะกินก่อนแล้วเมียจะนั่งสวบมากมากทางเอวคุณ
เอา
กูก็งืดไหล
โอ้หน้ากล้องกับหลังกล้องเนาะ
โอ้โห
ก็ทำ
จ้ามาท่านได้กินจ้า
เออ นั่น
อันจะกินตำบักหุ่งไหมจ้า
โอ้ยกินตำหุ่งนี่เขาว่าเอาแล้วแลนสื่ออยู่ตี
ไปได้จ้าไปตำให้ได้จ้า
โอ้
เอาเสียเอาแล้วตำบักหุ่งแซ่บเหรอเออมาตำมือนี่มาเลยเลี้ยวนี่
ฮะโอ้ยเดี๋ยว บ่เผ็ด
มานั่งกิน ไปตำเส้นเล็กไปเอาเส้นเล็กนะมันยังกดพวงมาเร็วๆ
โอ้ พี่น้อง
หนึ่ง
เออเดี๋ยว
เอาดินไป
บอสเอาอีกบ่ครับบอส บอสเนี่ยพี่เอาอีกคนเนี่ย
เดี๋ยวพี่
นั่น
นี่ครับกับบรรยากาศ
ให้คลิปอีกแล้วไปอยู่ใส่มา
ใส่
ให้ว่าพี่นางนี่ถามหานี่ก็บ่เห็น
ถามหาใส่
ยามที่คว้าแนวกินเนี่ยจักไปใส่
เอาก็เฮ็ดแทนแหน่
โอ้ยเขาจะให้จะเอาเจี
แล้วกินมื้อละ8พุ่นแม่
โอ้แปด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 จานเจี
บ่
แปดยัง
8คาบ
ไว้ กินดูปานหมูแท้
นี่ โอ้ทอดเนี่ยแม่
ทอดเนี่ยครับขอบพระคุณคุณแม่สะใภ้เดนมาร์ก
โอ
นะครับ
้เพิ่นสนับสนุน
แมนครับ
นี่
อันนี้ของไอ้ปุ๊ก
ของไอ้ปุ๊
ครับผู้ใดเมาให้เราบ่นี่เจ้าของแม่สะใภ้เดนมาร์กนะ
โอ้
เพิ่นทอดให้แจกจ่ายไปแล้ว
เออ
ครับ ขอบพระคุณอีแม่ครับ
นะครับ เพิ่นทอด สุดยอดเลย
เอา
ยังมันนั่น
ฮะ
โอ้เพิ่น
มันต้องออกวาดศาสตร์ศิลป์เนี่ย
ว่าทานศีล
มันส่งใจน้ำมันส่งใจ
นี่ครับ
เจ้ากินขอไปพี่
โอ้ยก๋วยเตี๋ยวมึงท้องมึงท้อง
พี่ น้ำอีกว่าเนี่ย
บ่
อีกจากชั่วโมงเจ้าที่ลุกขึ้นมากิน
อิ่มแล้ว
เดี๋ยวเอา
มันพัก
ตามใบตามใบ
ใส่แล้ว นี่ครับบรรยากาศพี่น้อง รอบๆในสำนักงาน นะครับ บรรยากาศดีนะครับพี่น้องในสำนักงาน นี่ครับ ถือว่า เป็น ครับอีกมือหนึ่งนะครับ โอ้ไปงาม ครับวันนี้พร้อมจวด นะครับ พร้อมจวดพร้อมจวด นะครับ โอ้ทาง เปลี่ยนอย่างเนาะนี่ครับบรรยากาศ ไทยเพจให้น้องเบิ้ง นะครับ บรรยากาศรอบๆครับพี่น้อง
อืม อุ้ยเสียออกเลยจะคลิปแล้วน้องอุ้มแบตเบิร์ดแล้ว4%
โอ้เพิ่งคลิปที่หา
แย่ดินี่ อุ้ยสวัสดีค่ะสวัสดีคลิปที่5ทางช่องของพระเอกเต้นะคะเอา
นี่ เสียออกเพชรลำเพลิน ครับ
<laughs> ว่าแม่
เดี๋ยวพี่น้องอย่า
เต้
พิมพ์ไปหาพระเอกเตอีกแล้ว เพราะว่าช่องพระเอกเตก็มี
อ๋อค่ะช่องที่เสียออกนะคะพี่น้องเพิ่นหูนี่แล้วล่ะเพิ่นเบิ่งคลิปในช่องเนาะ
นี่ โอ้ ครับ แมน เอาอันกินก๋วยเตี๋ยวแล้วบ่ครับ
เรียบร้อยแล้วค่ะถ้วยหนึ่งเดี๋ยว
โอ้กินอีกถ้วยนึงกินอีกถ้วยนึง
จะ แม่นค่ะมื้อนี้
เป็น ห่วงนางเอกอุ้มเล่าจอย
แม่นต้องเพิ่มน้ำหนักด้วยค่ะ
นี่ แมนครับนี่
ต้องรีบเพิ่มน้ำหนัก
แมนครับ นี่ มื้อนี้เขาไล่น้ำกันนะครับมื้อนี้
มื้อนี้บ่ค่ะ
แมน
ต้องเบิ่งอีกก่อนว่ามันดึกบ่ทับเพราะว่าน้อง้อุ้มสิเดินทางกลับ
โอ โอ้ครับผม
ใช่แล้ว ไปถ่ายคลิปเมฆคืนมาอายมาพี่ เสียงเน่าทางคน
โอ้ อืม
ตั้งแต่ตลอดเวลาเลย ตั้งแต่มาอยู่กับเพชรลำเพลิน ตั้งแต่ยุคแรกๆ เลย
โอ้
ไม่เคยมีผู้หญิง อะไรก็ไม่มีสักอย่าง
บ่มีว่า อุ้ย ลูกสาวต่อโชคลี้อยู่ในเต็นท์สิบ่มีบ่แม่
บ่มี บ่มี บ่มีจักเทื่อ ถือว่าถ้าเป็นไปได้อีหลีเด้อ ผู้หญิงคนนี้ คนที่ว่าต่อโชคเลือกที่จะแต่งงานด้วยเนี่ย ก็ถือว่าเขาโชคดีมากเลยนะ
นั่นเห็นบ่เนาะแม่
โชคดีแล้วก็เป็นอะไรที่เซอร์ไพรส์มาก
นี่
เอาสิ
เออ
คันสิเอาผู้ใดก็ตาม พามาให้แม่เบิ่งก่อนหมู่
ผมให้แม่เป็นคนคัด
ใช่ พามาให้แม่ดูก่อนว่า
ช่องพระเอกต่อโชคนะครับ เฮ้ย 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 เดี๋ยวสิว่าเถอะ นี่แม่ นี่แม่
เป็นหยัง
โอ้ย โพดโพดโพด
พลาสเตอร์แล้วก็ไอ้นี่สำลีห่อเล็กมีหรือเปล่า
นี่แม่ มาก๋วยเตี๋ยวจ่อแล้ว ป๊าด
ฮะ พลาสเตอร์ปิดแผลไหนก็ได้
โพดแล้ว โพดแล้ว
อันถูกๆ อันที่ถูกที่สุด
เอาเจ้าอีหลีติ โอ้ย
โดย เฮ้ย อันละบาทไม่มีเหรอ พลาสเตอร์อันละบาทไม่มีเหรอ
นี่ครับพี่น้อง กับบรรยากาศโดยรอบๆ นะครับ
โอเค
สำหรับคลิปนี้เอาไว้ส่ำนี้เนาะครับพี่น้องครับ ขอบคุณพี่ขอบคุณน้องหลายๆ ที่เพิ่นกดติดตามมานะครับ ในช่องเสี่ยอ๊อกเป็นลำเพลิน ก็ขอขอบคุณพี่ขอบคุณน้องนะครับ ที่กดติดตามที่เบิ่งนะครับ นี่กับบรรยากาศในสำนักงานนะครับพี่น้องนะครับ คลิปนี้ไว้ส่ำนี้พี่น้อง สวัสดีครับ